เราไปตรงนี้เราไปตรงนู้นก็ได้เลย งั้นเข้าเลยครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับท่านเลขาครับ ครับ ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
สะดวกยังไงฮะสะดวกยังไงผมถามพี่ๆสื่อตรงนี้สะดวกไหมฮะโอเคนะ
ได้เลยครับยื่นทำเลยครับเลยครับ ค้างไว้ก่อนเลยครับยื่นค้างไว้ก่อนครับ ค้างไว้สักครู่นะครับ โอเคมอบกุหลาบไปเลยครับมอบเลยครับมอบเลยครับ
เดี๋ยวครับขออนุญาตครับ ผมอ่านคำแถลงการนิดนึงครับหาสองห้าหกหกแถลงการภาคประชาชนซึ่งผม สอนรักมาลัยทอง พร้อมด้วยเสเต่าสำเภาทองข้าราชการบำนาญและคณะพี่น้องประชาชนทุกสาขาอาชีพทุกสีทุกกลุ่มรวมถึงพี่น้องที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่เคยถูกดำเนินคดีติดคุกติดตารางที่เกี่ยวข้องคดีทางการเมืองรวมกันมาประกาศสนับสนุนพรรคเพื่อไทย เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน คนไทยทุกสีทุกกลุ่มทั่วทั้งประเทศเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องและความเป็นอยู่ให้กับพี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดี ประชาชนได้อยู่ มีอยู่ดีมีความสุข ยุติความขัดแย้งยุติความคิด ยุติอคติ คิดต่างต่อกัน ขอบคุณที่เสียสละถอยหลังคนละก้าว หยุดรัฐประหารหยุดม็อบทุกม็อบ หยุดนักการเมือง ไม่ทะเลาะกันในสภา มาร่วมมือจับ มือกันผ่าวิกฤตช่วยกันแก้ไขปัญหานำพาประเทศชาติพ้นความขัดแย้งช่วยเหลือประชาชนให้อิ่มปากอิ่มท้องออกจากตารางทั้งหมดร้างคดีความที่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองให้ประชาชนทั้งหมดแล้ว ให้เขาได้กลับไปสู่อ้อมกอดอันอบอุ่นจากครอบครัวของเขาพ่อแม่ ลูกเมียของเขาอย่างสมบูรณ์พร้อมออกกฎหมายเยียวยาทุกสีทุกกลุ่ม ทุก คนที่ ติดคุกติดตารางให้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่สามฝากรัฐบาลใหม่พิจารณาร่วมมือกันทุกฝ่ายเห็นสมควรแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่ยังมีปัญหา แก้ให้สังคมทุกฝ่ายยอมรับเป็นไปตามที่สังคมยอมรับและจัดตั้ง เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เห็นพ้องต้องกันมีกติกาที่ทุกฝ่ายยอมรับแล้วถ้าเห็นสมควร ก็จัดตั้ง และยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่ ประชาชนเชื่อมั่นพรรคเพื่อไทยจะทำเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศพวกเราวันนี้จังหวัดปทุมธานีจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดจันทบุรีและอีกหลายจังหวัดที่เดินทางมาในวันนี้พร้อมที่จะยืนเคียงข้างพรรคเพื่อไทยและทุกๆพรรคที่เสียสละถอยหลังไม่ทะเลาะไม่อคติต่อกันยุติม็อบยุติรัฐประหารทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงพวกเราประกาศจุดยืนยืนเคียงข้างพรรคเพื่อไทยตลอดไปครับ ครับตอนนี้เราก็จะมอบดอกไม้เสเต่าฮะท่านดอกเตอร
ครับก็ก่อนอื่นนะครับ ในนามของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ขอต้อนรับ คุณสอนรักแล้วก็แกนนำมวลชนครับทั้งจาก จังหวัดปทุมธานีสมุทรปราการจังหวัดจันทบุรีและก็อีกหลายกลุ่ม นะครับที่ได้เดินทางมาให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยในวันนี้ ก่อนอื่นพรรคเพื่อไทยก็ขอแสดงความขอบคุณ นะครับพี่น้องมวลชนทุกท่าน นะครับ ที่วันนี้ได้เดินทางมาให้กำลังใจ พรรคเพื่อไทย ต้องเรียนว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้รับทราบจากพี่น้องประชาชนว่าพี่น้องประชาชนมวลชนเนี่ยส่วนใหญ่ เข้าใจในการตัดสินใจ ในเรื่องการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยพี่น้องหลายๆคนมาเนี่ย แล้วก็มีการยื่นหนังสือข้อเรียกร้องเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ นะครับที่ขณะนี้ ประเทศของเรานั้นกำลังประสบปัญหาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องวิกฤตรัฐธรรมนูญ นะครับซึ่งหลายฝ่าย มองว่ารัฐธรรมนูญนี้ควรจะได้รับการแก้ไขหลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้มีโอกาส จัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะครับและพรรคเพื่อไทยก็จะนำเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นวาระแรกในการประชุมคณะรัฐมนตรีเลย นะครับส่วนเรื่องการที่พี่น้องประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับจากเหตุชุมนุมการเมืองหรือเรื่องอื่นก็ดีนะครับก็จะเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยต้องนำไป ดำเนินการเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้รับสิทธิ์ อันชอบธรรมในอนาคตต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและขอยืนยันว่าการดำเนินกิจกรรมของการเมืองของพรรคเพื่อไทยนั้นยังยึดมั่นในอุดมการณ์ของพรรค ยังยึดมั่นในผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลักนะครับ แล้วก็วันนี้การจัดตั้งรัฐบาลนั้นอยู่ในสถานการณ์พิเศษนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มีความเข้าใจ ในเรื่องของอุปสรรคเรื่องของความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้และอยากเห็นคนทุกกลุ่ม ทุกฝ่ายทุกสีทุกขั้วนะครับวันนี้ได้มา ขับเคลื่อนประเทศพร้อมกันนะครับไม่อยากเห็นความขัดแย้งอยากเห็นประเทศไทยเดินไปข้างหน้านะครับและสุดท้ายพรรคเพื่อไทยก็ ยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นของพี่น้อง ประชาชนทุกคนนะครับการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานนะครับผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นหลักครับขอขอบคุณมากครับ
ครับขออนุญาตหาถ่ายรูปฮะนะพี่ๆน้องๆที่จะถ่ายรูปกับท่านเลขาพรรคเพื่อไทยครับ
เพื่อไทย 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 เรารัก เรารัก เรารัก
ไม่ไม่ต้องเข้าได้ไหมครับ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ รับดอกไม้นะคะที่เราเตรียมไว้ให้กับท่านเพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะคะไม่ต้องท้อถอยค่ะเราจะ ยินดีที่พรรคเพื่อไทยทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นรัฐบาลเพื่อมาบริหารประเทศของเราเพื่อแก้ไขเศรษฐกิจของเรานะคะ
เพื่อไทย เพื่อไทย ไทย เพื่อไทย เพื่อไทย เป็นกำลังใจให้คุณหมอชลน่านด้วยครับ สู้ๆนะครับคุณหมอเพื่อไทย
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ รับดอกไม้นะคะที่เราเตรียมไว้ให้กับท่านเพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะคะไม่ต้องท้อถอยค่ะเราจะ ยินดีที่พรรคเพื่อไทยทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นรัฐบาลเพื่อมาบริหารประเทศของเราเพื่อแก้ไขเศรษฐกิจของเรานะคะมีคนเดียวนี่เหรอครับสสมีคนเดียวนี่เหรอครับสสมีคนเดียวนี่เหรอครับไม่มาไม่มา
เพื่อไทย ไทย เพื่อไทย เพื่อไทย เป็นกำลังใจให้คุณหมอชลน่านด้วยครับ สู้ๆนะครับคุณหมอ
ฮัลโหลนุ่ม พี่เหลิมพี่เหลิมพี่เหลิม อ่ะดีมากพี่ พี่ครับพี่ครับต้นครับพี่พี่ครับ
เพื่อไทย เพื่อไทย เรารัก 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 ขอบคุณมากครับพี่น้องเสื้อแดงพันธุ์แท้ทุกท่านที่มาพรรคเพื่อไทยวันนี้ครับ อาเชิญครับใครจะมอบดอกไม้ให้คุณหมอชลน่านเชิญเลยครับเชิญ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 ชั้นหน้านี่เลยครับเชิญครับ เชิญครับ
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยนะคะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จโดยเร็วไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะคะเลือกตั้งเลือกตั้งหัวหน้าพรรค เลือกตั้งรัฐบาลได้เลยค่ะค่ะค่ะ น้องปอยน้องปอยพูดหน่อย หมออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่ง
ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่ เดินทางมาให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยนะคะสิ่งที่เพื่อไทยขาดที่สุดก็คือกำลังใจค่ะขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาจากหลายจังหวัดนะคะเป็นเรื่องที่หนักมากในการทำหน้าที่วันนี้ ขอเสียงพี่น้องที่จะเดินทางไปกับพรรคเพื่อไทยดังๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
เฮ้ย ลุงลุง
ขอบขอบคุณมากนะคะวันนี้เป็นภารกิจที่หนักมากสำหรับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะเราจะเดินกันไป เพื่อที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งที่ไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยแล้วก็เลือกพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะทำเพื่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศค่ะนะคะขอบคุณ
หมวกแดง ฮัลโหล
ค่ะขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะที่มาทำข่าวในวันนี้ค่ะ
โอ้